แสงตะเกียง เสียงจักจั่นขับคลานดนตรีไพร ปลุกใบไม้ให้เอ็นไหวเต้นตามจังหวะ แรงลมทุ่งชายป่า ยามแดดบ่าย ค่อยๆลดแรงร้อน เป็นการเติมความสุนทรีไม่ให้ต้นไม้ซึ่งเป็นชีวิตของผืนป่าโดดเดี่ยวในความเงียบเหงา คนอีสานเชื่อกันว่าเสียงจักจั่นร้องเสมือนจะส่งสัญญาณเตือนว่าฤดูแล้งกำลังจะมาเยือน นักล่าจักจั่นส่วนหนึ่งจะออกล่าเอามาเป็นอาหาร ว่ากันว่าเอามาทำก้อยใส่มะม่วงดิบ อร่อยมาก หลายคนก็ยังเชื่อกันอีกว่ากินจักจั่นแล้วเสียงจะดี บางคนก็ชอบค้นหาไข่จักจั่นถือว่าเป็นสุดยอดของความแซ่บหายาก ถ้าเอาไปขายราคาจะแพง โดยไม่สนใจใยดีว่าในอนาคตจะเหลือเผ่าพงของจักจั่นไว้เป็นชีวิตและลมหายใจของป่าหรือไม่ ยามดวงตะวันเริ่มคล้อยต่ำ เวลาใกล้ค่ำ แว่วเสียงโปงที่แขวนอยู่บนคอวัวควาย ดังกระทบกันเป็นจังหวะ ชาวบ้านกำลังไล่ต้อนเข้าคอก เมื่อความมืดของคืนวันเริ่มมาเยือน มองเห็นแสงตะเกียงที่ชาวบ้านจุดให้ความสว่างรำไรของบ้านแต่ละหลังที่ปลูกห่างกันออกไป ส่วนใหญ่จะเป็นตะเกียงที่ทำจากกระป๋องนมใส่น้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิงความสว่าง แม้จะไม่มากนัก แต่ก็ยังดีกว่าให้ชีวิตต้องตกเป็นเหยื่อของความมืด ในมือของประยูรถือใบมะขามอ่อน ซึ่งเก็บมาจากสวนหลังบ้าน เอาไปให้พี่สาวในครัว ซึ่งกำลังจัดแจงทำต้มไก่กินเป็นอาหาร กินกันในมื้อเย็นวันนี้ ถือว่าเป็นเมนูพิเศษ เนื่องจากว่าผู้ใหญ่บ้านมาบอกไว้ล่วงหน้า ว่าวันนี้จะพาแขกพิเศษมากินข้าวแลงด้วย แต่ไม่บอกว่าเป็นใครเดี๋ยวจะรู้เอง แม่จึงสั่งให้ทำต้มไก่ไว้ต้อนรับแขกที่จะมาเยือน ซึ่งการที่จะได้กินต้มไก่นั้น ถือเป็นคนพิเศษที่มีความสำคัญไม่น้อย เวลาเกือบหนึ่งทุ่ม ผู้ใหญ่บ้านได้เดินนำชายหนุ่มคนหนึ่ง รูปร่างสูง ผิวออกคล้ำเพราะโดนแดดย้อมสี จึงดูไม่ออกว่าผิวหนังแท้นั้นจะขาวเหมือนคนจีนหรือไม่ เพราะสังเกตที่ดวงตาแล้วบ่งบอกลักษณะละม้ายคล้ายไปทางคนจีนมากกว่า พี่ชายเดินออกมารับและเชิญให้นั่งรอที่เตียงไม้ไผ่หน้าบ้าน พร้อมร้องบอกให้น้องสาวยกตะเกียงออกมา ตั้งให้ความสว่างพร้อมกาน้ำและจอกมาวาง ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเป็นเสี่ยผู้รับเหมาเฮ็ดทางเขาหมู่บ้านสิเอาความเจริญเขามาให้ไทหมู่เฮา เสียงของผู้ใหญ่บ้านพูดออกมาลอยๆแต่มีน้ำหนักกระตุ้นให้สายตาของหนุ่มสาวทั้งสองต่างหันมาจับจ้องกันทันทีโดยไม่ได้ตั้งใจ สะกดความรู้สึกนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง รอยยิ้มด้วยความเขินอายก็ปรากฏขึ้นมาแทน ประยูรรีบหลบสายตาเดินเข้าไปในครัวสวนกับพี่สาวซึ่งยกพาข้าวใส่ต้มไก่ ออกมาเชิญให้ผู้ใหญ่บ้านร่วมกินข้าวด้วยกัน พี่ชายนำขวดเหล้าบักสองซาวมาตั้งไว้ข้างๆรินเรายื่นให้กับชายหนุ่มซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธว่าขอบคุณครับ ผมดื่มเหล้าไม่เป็นครับ ขอโทษด้วย พี่ชายจึงยื่นไปให้ผู้ใหญ่บ้านแทนซึ่งก็ยกดื่มแบบอึกเดียวจบพร้อมกับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ต้มไก่ถ้วยแรกของวันแรกที่ได้มีโอกาสพบกันเต็มไปด้วยความอร็ดอร่อยกินไปพูดคุยกันไป ชายหนุ่มซึ่งแนะนำตนเองว่าชื่อสมชายออกปากชมว่าต้มไก่อร่อยมากใครเป็นคนทำ ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าเอื้อยใหญ่ แต่ซึ่งหมายถึงเอื้อยคำปุ่นพี่สาวคนโต ก็พูดเบี่ยงออกไปว่า แซบย้อนค้นเก็บใบบักขามนั่นละพุ่นนางลี่ยุพุ่น ผู้ใหญ่บ้านรีบสอดขึ้นมาว่าแมนอยู่บ่ยุ่นอีลา หลายคนมองไปตามเสียงในทิศทางเดียวกัน มองเห็นสาวสวยหน้าแดงด้วยความอายกลางแสงตะเกียงที่ส่องให้เห็น สามทุ่มของคืนนั้นต่างก็แยกย้ายกันกลับ หนุ่มสมชายได้ที่พักคือบ้านของผู้ใหญ่บ้าน หลังจากช่วยกันเก็บสำรับกับข้าวล้างถ้วยชามแล้วประยูรก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนโดยจะนอนตรงกลางระหว่างมุ้งของพ่อแม่กับพี่ๆ คืนนั้นต้องยอมรับว่านอนหลับยากคิดไปต่างๆนานาคิดเห็นหน้าของชายหนุ่มที่เพิ่งได้เจอกันครั้งแรกของค่ำคืนที่กำลังจะผ่านไป อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงอยากมากินข้าวแลงที่บ้าน ทำไมไม่ไปกินที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าเป็นความตั้งใจที่อยากจะมาตามเสียงเล่าลือที่ว่าบ้านหลังนี้ลูกสาวสวย คิดไปนึกไป อารมณ์กระเจิดกระเจิงตะเกียงกระป๋องนมที่ตั้งอยู่มุมห้องแม่ลุกขึ้นมาดับตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่รู้ เหลือแต่ความมืดเข้ามาแทนที่ในห้องโถงใหญ่ ที่ทุกคนนอนอยู่รวมกันตามแบบบ้านโบราณ สองตาเผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยและความสุขที่อัดแน่นเต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจ ไม่อาจรับรู้แม้จะมีเสียงแมลงกลางคืนดังอยู่รอบบริเวณบ้านก็ไม่อาจได้ยินหรือเล็ดลอดผ่านเข้ามาในความรู้สึก เฉกเช่นความมืดที่ถูกลืมไปกับค่ำคืนที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งแสงเสน่หา